โยเอาดีฮะต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนประชาชนทุกท่าน ที่ปั่นจักรยานไปถึงฝากให้แม่ทุกท่านนี้ทุกรายการดีครับผมคลิปนี้ผมในรายการ KYUKUNG นะฮะอยู่ผมคิวคนเดิมนะครับและในคลิปนี้ได้อยู่กับล่าในรายการใหม่ของเรานั่นก็คือล่าทำไมเนี่ยกับวันนี้ผมจะมาล่าในส่วนของผีชุดขาวก่อนเฮ้ย ซึ่งเป็น อ่าวิญญาณที่จะอยู่ตรงบ้านของคาตาลีน่านี่ครับในเวลาเราจะเจอเธอได้ตั้งแต่เที่ยงคืนจนน่าจะประมาณตีสองเกือบเกือบตีสามเนี่ยครับประมาณตีเที่ยงคืนถึงตีสามนี่ครับผม ก่อนนะครับวันนี้ได้อยู่กับพี่ซีเจผมชมพูสุดเท่กับกางเกงสูทรองเท้าผ้าใบสูทนาฬิกาทองแต่ใส่เสื้อกันหนาวนี่ฮะวันนี้นี่ครับพี่แกก็มาพร้อมกับกล้องถ่ายรูปนี่ครับคาเมล่านะฮะคือพี่แกจะไป ถ่ายรูปของ ผีชุดขาวนะครับว่ามันมีจริงไหมนะนึ่ง ก็ ช่วงนี้นะฮะใกล้ฮาโลวีนแล้วนะครับผมก็ไม่ใกล้หรอกเพราะว่าวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือวันที่สิบแปดนะครับ สิบแปดอ่าสิบแปดตุลานี่ฮะผมก็นี่ฮะผมกลัวก็เลทๆลงมาก่อนนี่ฮะเผื่อว่าวันที่มันตรงอย่างวันสามสิบเอ็ดตุลาผมจะไม่ได้ลงคลิปอะไรเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับก็ลง เลทไว้ก่อนแต่อันนี้ผมลงเร็วไปหรือเปล่านะฮะน่าจะเร็วไปนะเพราะมันยังเหลืออีกหลายวันแต่ไม่เป็นไรนะครับเราลงไปก่อน นะครับจะได้แบบ มีคนคอนเทนต์ไว้นะครับซึ่งบ้านนี่ครับก็จะถูกอ่าแป๊บนึงนะฮะ บ้านนี่ครับก็จะถูกดีไซน์ในสไตล์ของฮาโลวีนนะครับก็คือ หัวฟักทองนี่ครับผมแล้วก็บ้านแม่มดนี่ครับแล้วก็น่าจะเป็นในส่วนของ อ่า Red Night อะไรวะ Red Moon นะฮะ Moon Red นะครับพระจันทร์สีแดงเขาเรียกอะไร Blood Moon นะฮะโอเค นี่ครับเรียกว่า Blood Moon นั่นเองนี่ฮะแต่ผมก็ไม่รู้นะครับคลิปนี้อัดวันที่สิบแปดนะแต่ไม่รู้ว่าผมจะได้ลงวันไหนนะครับ เนื่องจากพรุ่งนี้ก็มีกิจกรรมนี่ครับวันพรุ่งนี้นะครับก็มีงานนะครับส่วนวันที่ยี่สิบก็มีงานนะครับผมอาจจะมาตัดเลทๆช่วงกลางคืนหรือไม่ผมก็ไปตัดวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะครับก็เลยต้องแบบเอ้ยรอดูกันก่อน นี่ครับ นี่นะครับแล้วก็ในส่วนของข้างนอกนะครับอันนี้ผม stop time ไว้นะครับผมมีเวลารีวิวนิดนึงนะครับโดยผมมีสอง mod อยู่ด้านล่างคลิปนะฮะสามารถโหลดไปเล่นได้เลยนะครับก็คือจะเป็น mod อ่าในส่วนของตกแต่งนี่ครับนี่นะครับมันจะทำการตกแต่ง บ้านอ่ะตรง Grove Street นี่ครับให้ไปธีมฮาโลวีนนี่ครับสุดให้ไปธีมฮาโลวีนนี่ครับจะเพิ่ม object มากขึ้นนะครับแล้วก็มี mod ของผีชุดขาวนะฮะในบ้านคาตาลีน่าผมแปะไว้สอง mod นะครับโอเคเดี๋ยวผมเอา จี ที อาร์ ไปดูกันซึ่งตอนนี้มัน bug นะฮะโมเดลมันโหลดมาไม่เต็มนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมผม ขี้อ่ะ ผมก็ขี้เกียจแล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งอ่าเจ้า <coughs> ผีชุดขาวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปคือจะอยู่ตรงบ้านคาตาลีน่านะครับจะเจอได้ช่วงเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ลงอ่ะ <coughs> เอช ยู ดี มานะครับผมก็เลยต้องเดาทางเองนะครับผมก็ ผมก็มันใกล้ฮาโลวีนแล้วไงอะไรผมก็เลยอยากได้คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับฮาโลวีนเล็กน้อยนะครับ ซึ่งด้วยความที่มันไม่ใช่ real life ผมก็สามารถขับได้เต็มที่แล้วนะฮะ โอเคอ้าว มีเรดาร์ด้วยนี่มี จี พี เอส ด้วยนี่หว่า แต่มันไม่มันไม่บอกทางไม่ละเอียดเท่า G บอกทางได้ไม่ไกลเท่าไอ้ จี พี เอส ของ mod เอช ยู ดี อ่ะ โอเคไม่เป็นไรไป ตอนนี้นะผม วิ จี ที อาร์ ผมแรงอยู่นะ แต่ว่าเสียดายโมเดลมันโหลดมาไม่เต็มอ่ะ ไม่งั้นแม่งไม่งั้นเท่มากเพราะว่าไอ้ตรงที่มันโหลดไม่ไอ้ตรงที่มันโหลดมาไม่ได้เนี่ยนะครับไอ้ที่มันเป็นสีเทาๆนี่มันคือคาร์บอนนะครับ ก็คือถ้าเห็นลายคาร์บอนนี่โคตรสวยอะเอาเอาเอา เอาผมผิดอะไรอ่ะ คุณตำรวจขับรถ มาชนผมหรือผมไปชนแกแต่แกมาชนผมนะฮะ ก็คิดไปโคตรสวยเอาเอาเอา ก็คิดไปนั่นแหละตามนั้นเลย ไป speed ต้นยาวนี่วิ่งได้ ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบโคตรแรงปั๊บ โอเค มาแล้วครับแป๊บเดียวเราจะมาถึงกันแล้วนะครับแต่ว่าผมต้องอยากอยากได้บรรยากาศสักนิดหนึ่งนะครับมา โอเคเดี๋ยวผมเอา weather เอาบรรยากาศแบบ X cloudy raining อ่ามี พายุผมไม่โอ้โห พายุมันมองไม่ชัดอ่ะงั้นเอาแบบ ธรรมดาแล้วกัน นะครับผมพอดีแบบ คือไอ้ shader ตัวนี้มันมองไม่ค่อยชัดอ่ะ เอาแบบนี้แล้วกันให้มันดูมัวๆหน่อย มีมงมีหมอกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ให้มันในนี่เกินนะครับเนื่องจาก คือแบบ มันมัวไปนะครับมันมองไม่เห็นนะครับ โอเคยิงยาวครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ สถานที่บ้านคาตาลีน่านะครับ ซึ่งเราจะมาเอ้ากูไปกด F ทำไม อยู่ดีๆก็อยากโดดลงเฉยเลย คนเรานะฮะ อ้าว นี่มันตัวละคร นี่มันไอ้แม็กนี่ว่าจาก Real Life part ล่าสุด เออผมได้ชื่อมาแล้วนะครับ น่าจะชื่อว่าแม็กซ์นะครับ โอเคป่ะ นี่เป็นไงไอโชว์ผมดีไปหนึ่ง ไม่ได้มาดีฟเลยนะฮะ แต่ว่ามันล้อมันฟรีเราจะได้พบเจอกับคุณคาตาลิน่า เอ้ย เธอคนนั้นจะโผล่มาไหม มารอดูกันครับ อุ้ย อุ้ย เธอโผล่มาแล้วครับ แต่ตอนนี้นะฮะ เธอมานั่งอยู่ในรถของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมจะต้องการปกคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาปกคลิปกันเลยนะครับ นี่หน้าเธอ หน้าเธอค่อนข้างสวยนะครับปิด เอช ยู ดี นะครับ เราจะมาถ่ายหน้าเธอกันครับ นี่ผมแอคเข็มไม้นิดนึง อ่ะ เดี๋ยวไว้ฝั่งนี้หน่อย ให้นี่เป็นไง โอเค ผมได้ปกคลิปแล้วมา อ่า แต่ผมอาจจะตกแต่งปกคลิปนิดนึง หรืออาจจะใช้ปกคลิปอันอื่นก็ไว้ดูกันนะครับ ตอนนี้เธอมาอยู่บนรถของผมแล้วนะครับ อุ้ย น่ากลัวจังเลย เดี๋ยวผมลงรถก่อน อ่า เธอหายไปแล้ว เอามาดูกันนะครับว่าเธอหายไปไหน เราจะพบเจอกับเธอ หุย เธอยืนยืนตรงนู้น ผม ผมไม่รู้เลยว่าผมจะเอาอะไรเป็นปกคลิปนี่ ผมเอาอันนี้ดีกว่า ถ่ายนี้เป็นปกคลิปเลย บรรยากาศมันได้ ขอซูมไปสักนิด ขอซูมไปสักหน่อยได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย เรายิงเธอเข้านี่หว่า ฮ่าว อ้าว พี่สาวสวยๆ ไปไหนครับ ผมได้ปกคลิปแล้ว ไม่ ไม่ปกคลิปขับรถก็ปกคลิปเมื่อกี้มันได้นะ มันได้เลยอ่ะ อ้าม ฮ่าว สงสัยอันนี้จะเป็น หลวงพ่อโป้งเบอร์ หลวงพ่อแล้วนะ โป้งนะฮะ น่าจะเป็นหลวงพ่อโป้งเบอร์สิบสองนี่ครับ ของดีของดี ปั๊บ เม็ดหนึ่ง ช่ำๆ นิดนึง นิดนึง อืม เข้าไหม เข้าไหม อ้าว หาย เฮ้ย อันนี้ไม่เข้า ของ ต้องเจอของหนัก อุ้ย เธอหายไปแล้วโหเจอของหนักของเราเข้าไปนี่เธอหายไปละ นี่ครับ ตอนนี้นี่ครับ เราจะต้องมาถ่ายรูปเธอกัน ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเธอหายไปไหน เธออาจจะอยู่ข้างหลังผมก็ได้ ผมก็ต้องถ่ายรูปเธอ อืม แชะหนึ่ง เพื่อเอาไปกรมพิสูจน์หลักฐานว่าผมได้เจอกับสิ่งลี้ลับที่สุดแสนจะน่าสะพรึงกลัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเธออยู่ไหน ตอนนี้ผมเดินแอค โอ้ย ผมเจอเธอแล้ว อุ้ย นี่นะครับ เห็นเธอหน้าตา อื้อหือ ถ่ายไม่ทัน ตอนนี้เธอหายไปแล้วนะครับ เรามา แต่เราได้หนึ่งรูปแล้วนะครับ เราจะไป ถ่ายกรมพิสูจน์หลักฐานได้แล้วนะครับ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้โห เธอตามหลังเรามาครับ เธอจะมาจำสแจเรา แต่ตัวจีผมไม่กลัวเท่าไหร่ แน่แน่เดินติดรถซะด้วย ขู่มองไม่เห็นเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเธอไปขับรถเล่นละกันนะครับ ลมเย็นๆ กินลมชมวิวนี่ เธอตามมาแล้วไปนะฮะ วันนี้ผมจะออกเดทกับสาวนะฮะ นี่ครับ สาวชุดขาวนะครับ จะไปเดทกับผมไหมเข้าสุดสวย <laughs> ไม่ตอบด้วยนะครับ เธอพอดีแฟนผมนะฮะ คนนี้นะครับ ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยพูดนะครับ แบบไม่พูดจริงๆนี่ครับ ถ้าตัวเธอค่อนข้างจะเย็นนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมพาเธอไปเที่ยวซานเฟียโรดีกว่านี่ครับ เดี๋ยวผม พาเธอไปดู อุโมงค์แถวนี้นี่ครับ เผื่อว่าเธอจะชอบนี่ครับ ว่าชอบแบบลงขุดเจาะนี่ครับ อืม อ้าว สวัสดีครับสุดสวย <laughs> ไปด้วยกันไหมครับ อื้อหือ นี่เป็นไงผมโชว์ โชว์ขับรถมั่วไปหนึ่งฟ้าฟ้า ตอนนี้นะครับผมขับรถประมาณนี้นี่ นี่ นี่ไปนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึง ตรงนั้นแล้วนะครับ ผมจะพาเธอไป ไปดูเครื่องขุดเจาะแบบเต็มตาเธอเลย แบบเราจะจับหน้าเธอกดไปในเครื่องขุดเจาะนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราคนดี นะครับ ทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปเลยแบบ เท่ๆนี่เป็นไง ครับ เราจะพาเธอไปชมวิวกันนะครับ ยามเช้า เฮ้ย ไม่ใช่ ยามดึก นะครับ นี่เรา อือหือ อืม อืม เรียบร้อยครับ โอเค ไว้อะไรให้เธอสักนิด เรียบร้อยวิวดีๆสวยๆ นะครับเธอ เดี๋ยวแป๊บนึงเธอ เธอตุยเธอได้สิ้นอายุขัยไปแล้วครับเธอตุยนะฮะผมไม่สามารถพูดคำนั้นได้นะครับเนื่องจากผมอาจจะโดนแดงได้หรือเหลืองได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปหาเธอใหม่กันดีกว่าไป นะครับตอนนี้เราก็มาถึงเมืองใกล้ๆโอ้โหผมไปผิดทางพอดี เผลอนิดหนึ่งแล้วตอนนี้เรากำลังจะมุ่งตรงไปที่บ้านของเธอกันนะครับหลังจากเราพาเธอไปเที่ยวดู พลุไฟนะครับ <coughs> เป็นพลุไฟแบบร้อนแรงนะครับเธอได้สัมผัสความร้อนนั้นแบบเต็มเต็มตาแต่รอบนี้นะครับเราจะพาเธอไปอีกรอบนึงครับซึ่งเราจะพาเธอไปดูอ่า <coughs> ดูอะไรดีวะปะการังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะเจอเธอไหมนะครับเธอจะยังคงมี หุ้ยเราเจออ้าวเธอมาแล้วนะครับแต่ว่าผมจะเล่นกับเธอสักนิดสักหน่อยนะครับตอนนี้เธอหายไปแล้ว นี่ครับนี่หุยเธออยู่ตรงนี้นะครับ ผมขอสักแชะหนึ่งนี่นะครับให้เราเห็นเธอเต็มตากึบนี่นะครับเดี๋ยวเราหามุมดีๆถ่าย มุมนี้ได้ไหม ปุ๊บ หุยได้มุมนี้ได้เลย ครับเราจะมาแชะนะครับนี่หน้าตาเธอเป็น หน้าเธอเอ้ยหน้าตาเธอเป็นอย่างนี้ครับอือได้เห็นหน้าตาเธอแบบชัดๆแล้วนะครับใครที่ดูไม่ชัดครับปรับ ปรับคุณภาพของคลิปให้สูงนะครับคุณจะได้เห็นหน้าตาของเธอแบบแจ่มใสนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับโดยอ่า <coughs> sniper นะครับ อ้าว เป็นตะไลงามไส้ นี่ นี่นะครับเราจะสู่ไปปั๊บเม็ดเดียวเข้าหัวนะครับเธอหายไปแล้วนะครับ โอเคนะครับเราได้เห็นหน้าเธอแล้วเราก็ได้รูปของเธอมาหลายรูปนะครับ บอกเลยว่ากรมอุตุต้องเชื่อผมนะครับว่าเอ๊ะ <coughs> กรมพิสูจน์ต้องเชื่อผมนะครับว่าเราได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่อันตรายนะครับเราจะไปหาพี่แจ๊คกันนะครับ ฮัลโหลครับพี่แจ๊คผมเจออ่าวิญญาณจึงฮานอยครับอืมเธอตามผมไหม เรามาดูกันนะครับว่าเธอจะตามผมมาหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราผมวิ่งไปหลังบ้านนะครับนี่เธอตามผมมาผมนี่โอเคนะครับเราเล่นประมาณนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเธอไป ดูวิวนี่ครับดูวิวบรรยากาศอ่ะจริงๆเอาคลองนี้ก็ได้นะฮะแต่ผมอยากจะไปแบบ <laughs> แบบเต็มเต็มตาน้ำแบบพุ่งเข้าหน้า แบบเย็นสบายนะครับอืมแบบ เธอจะได้ลิ้มรสอ่าความเย็นสบายของน้ำได้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ารายการล่าทำไมนี้นี่ครับจะมีอีกหลาย part แน่นอนนะครับเพราะยังมีอ่าเหล่า monster นะครับอี เหล่าอ่า ghost นะครับหรือเหล่าแบบพวก phantom นะครับอีกเยอะนะครับที่ เรายังไม่ได้พิสูจน์กันนะครับในรายการ ล่าทำไมนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นแค่ตัวเปิดโปรเจกต์นะครับ เขามีแต่ล่าท้านะครับ แต่ผมล่าทำไมครับจังหวะนี้พุ่งเต็มที่ ร้อยสี่สิบบาท <coughs> ปั๊บโอเคนะครับ เอ้าเธอจมน้ำครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลย เราส่งเธอไปต่างโลกนี้ครับ ไปหา อ่า ตอนนี้นะครับ เธอถูกอัญเชิญไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดำน้ำให้ดูนะครับ ว่าเธอถูกอัญเชิญแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมกำลังเดาอยู่ว่า อ่ากดดำมาไหนวะ อืมแป๊บนึงนะ มุดน้ำมุดน้ำกดอะไรวะ แป๊บนึงนะ ผมโง่ อ่า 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 มุดน้ำไม่เป็นอีก โอ้ย ตอนนี้เราเห็นวิวริมเลครับ เธอ เราส่งเธอไปต่างโลกเรียบร้อยนะครับ เหมือนร่างเธอจะถูกอัญเชิญไปแล้วครับ โว้ว ตอนนี้นะครับ เธอได้ไปสู่ต่างโลกแล้วนะครับ เราไม่ได้พบเจอเธออีกแล้วนะครับ เนื่องจากเธอได้หายวับไปกับตาเรานะครับ หลังจากที่เธอจมน้ำนะครับ อืม เราไม่พบศพของเธอนะครับ เธอน่าจะถูกอัญเชิญไปต่างโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะครับ ผมเนี่ยสนุกมากกับการพากย์ <laughs> นะฮะกับการแบบเล่น <laughs> กับ The Ghost ของเราเนี่ยผีชุดขาวของเราเนี่ยครับ ก็สนุกนี่ครับผมก็ผมไม่รู้ว่าคนชอบกันไหมนะ แต่ว่าผมค่อนข้างสนุกเลยดีครับผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแป๊บนึงผม ได้เวลาปรับ เวลาแล้ว เดี๋ยว อันนี้ผมซื้อคีย์บอร์ดมาใหม่แล้วนะครับ เป็นหกสิบ หกสิบเอ็ด ปุ่มนะครับ เนื่องจาก อ่า อ่าใช่ครับ มันเป็น หกสิบเอ็ด ปุ่มนะฮะ แต่ว่ามันเป็น ดัมอ่า อะไรวะ มันแป๊บนึงผม double dome switch นะครับ ก็คือเป็นปุ่มยางนั่นเองนะฮะ ก็ ราคาก็ ราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ ผมก็จัดแล้วนะฮะ โอเค นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ฝากก็ใครที่ดูจนจบคลิปขอบคุณมากครับ ฝากกด like subscribe แชร์อีกใครอยากให้ผมล่าท้าตัวไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ถ้าผมหา mod เจอ ผมจะไปเล่นให้แน่นอน แต่ถ้าผมหาไม่เจอก็เดี๋ยว ผมก็จะบอกไว้ว่า เออผมไม่เจอนะ อะไรอย่างนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆของผมสามารถไปหาดูได้เลยในช่องนะครับ ผมยังมีคลิปอีกมากมายนะครับ ตั้งเกม Minecraft จี ที เอ Roblox เกมเอ่อ Contraband นะครับ เกม Raft ถึงจะมีแค่ part เดียวก็เหอะ แล้วก็เกมรถบรรทุกอันนั้นนี่ครับก็มี part เดียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็เกมตกปลานะครับ สามารถไปหาดูกันได้ มี Car Parking ด้วยนะฮะ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วแหละ ถ้าเทียบกับปัจจุบัน โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again Goodbye ครับผม